มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้กำหนดการถ่ายภาพหมู่บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ่ายภาพหมู่บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ่ายภาพหมู่บัณฑิตที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยมีผู้บริหารคณาจารย์เข้าร่วมถ่ายภาพหมู่ในครั้งนี้ นอกจากนี้ภายในมหาวิทยาลัยได้มีการจัดซุ้มถ่ายภาพในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ผู้ปกครองและญาติของบัณฑิตที่จบใหม่ ได้มีโอกาสถ่ายภาพแสดงความยินดี ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น มีบัณฑิตใหม่และญาติบัณฑิตมาร่วมแสดงความยินดี พร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ด้วยแววตาสีหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความสมหวัง และเก็บภาพความทรงจำความประทับใจจากรั้วเทาชมพูแห่งนี้อย่างมีความสุข